อยู่ในห้องน้ำทำอะไรบ้าง
หนึ่งสองสาม
ทำไมแปรงสีฟันหล่นอยู่ที่พื้นวะน้องอามแปรงสีฟันที่พื้นอย่าใช้นะไว้ขัดตีน
ไอ้ท่านี้มันทำยังไงวะ ทำยังไงวะขยับแค่คอ
เฮ้ยห้องน้ำนี่มีสายฉีดตูดด้วยดีว่ะเสร็จแล้ว
ดูหนังผีมาไม่อยากอาบน้ำเลยอะโฟมล้างหน้า กูจะไม่หลับตาจากสถานการณ์นี้ไม่เป็นไรกูไม่ต้องล้างดวงตาก็ได้
ดูหนังผีมากลัว กลัวหลังอะ
What you do? What you do? You go there.